พี่คิดว่าไหวใช่ไหมพวกผมสามคนเลยนะ
ระวัง เออนั่นแหละ
มึงจะวอร์มไปไหนกันวะ
แต่ไปวิ่งเนี่ย
มึงหาใครมึงชี้ใครก็ได้ในสนามเนี่ยใครที่แบบว่า เจ๋งๆอ่ะมึงชี้มาเดี๋ยวกูแบบว่าเข้าไปท้าให้แล้วก็
มึงเปรี้ยวเหรอ
เออเปรี้ยวมากเหรอ
มึงเปรี้ยวเหรอ
ไม่อาบน้ำไอ้สัตว์เปรี้ยวมาก
ตัดเลย
มึงชี้มึงชี้มาเลยใครก็ได้บอก
มึงสภาพมึงจะวิ่งเองไง
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกับป้านี่ไหมป้าไหมคน
มึงไม่เกี่ยวพวกกูไง
เฮ้ย
นี้คนนี้
อะไรสัตว์กูตายตั้งแต่ครึ่งสนามแล้วมึงเห็นไหม
นี่คนนี้คนนี้ป้านี่นะ แข่งไหมหันกล้องไปดูกล้องไปดู
เหี้ยอะไร
ท้าคนนี้
บ้าปะเนี่ย
เห็นไหมคนที่เสื้อขาวๆป้าคนที่เสื้อขาวๆ
ไหนมึงหา
หน้าพวกกูหน้าชัวร์มึงเชื่อกู
เหี้ยมันก็เหี้ยเกินไอ้เหี้ย
เอาแบบตัวท็อปๆเลยไหม
อ่ามึงกูให้มึงสองคนหาใครก็ได้อยาก
กูว่ากูเห็นแล้วคนหนึ่ง กูเห็นซ้อมอยู่นะแล้ววอร์มอยู่นานแล้วคนนั้น
นี่ betong
เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
ไปเข้าไปดูดิ
เฮ้ย วันมากเหรอเฮียนัก
เปรี้ยวนะก่อน
ดูดูเขาทำดูเขาวอร์มกับมึงวอร์มดิมึงวอร์มมึงไง
วอร์มวอร์มไงเหี้ยกูก็วอร์มอยู่
จะไปท้าเขาแน่ใจเหรอ
ไหนคนไหน
คนไหน
ไหนชี้
หันกล้องไปเลย
ก็เข้าไปดิ เอ่อโทษทีครับพี่ที่เนี่ยมีใครแบบว่าวิ่งแบบโหดๆไหมผมอยากเจออยากเจอได้ปะถ้าพี่คนเดียวแล้วผมสามคนได้ปะ
ได้
จริงว่าไหวเปล่า
ผมนี่แหละ ผมนี่เลย
จริงว่า
เอาเลย
ดูจากรองเท้าแล้วผมว่าไม่ไม่ไหวพี่น่าจะขาแล้วผมว่าซื้อใหม่ดีกว่า นะ ไม่ไหวหรอก
แต่ถ้าท้าไปได้
ว่าน่าจะไปวัดมากกว่านั่งพับเพียบครับขนาดนี้
นะ
ถามก่อนแล้วกันนะประวัติพี่มีมีอะไรบ้างพี่บอกหน่อย
ประวัติอะไรอ่ะ
ประวัติก็อย่างเช่นพี่เรียนประวัติอะไรมาบ้างไม่ใช่
เคยผ่านสนามไหนมาบ้าง
กูท้ากูท้าผิดคนว่ะกลับด้วยกลับด้วย
เฮ้ย ถามดูเคยผ่านสนามไหนมาบ้าง
อ่ะพี่เคยผ่านสนามอะไรมาบ้าง
ก็
อย่าเอาขับรถผ่านไม่เอานะไม่เอานะ
ผู้หลายสนามอ่ะ ถ้าถ้าถามว่าภูมิใจสนามไหนก็ชิงแชมป์ประเทศไทยนานาชาติครั้งแรก ปีไหนผมจำไม่ได้แล้ว
จริงปะนี่ ว้า ไม่ธรรมดา แล้วมีอะไรอีกมีอะไรแบบว่าที่น่าสนใจที่แบบฟังแล้วแบบว่ารู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะ มีมีอะไรอีก
ก็
นี่มึงมาท้าเขาวิ่งกันสามเขาเพียบ
การที่ได้เป็นนักกีฬาของจังหวัดครับ สุดๆแล้ว
มึงท้าผิดคนแล้วมั้งกูว่า
มันคือที่สุดแล้ว
ใช่ได้ได้แข่งกีฬา แห่งชาติ
เขาโม้เขาโม้เขาโม้
ท้าผิดคนแล้วมั้งกูว่านักกีฬาจังหวัด
เขาโม้เขาโม้
ได้แข่งกีฬาแห่งชาติได้แข่ง
นะเว้ย
กีฬาอะไรกันแบบ เป็นตัวแทนของชมรมกีฬา betong ก็สุดยอดแล้วครับ
บ้า
ไม่เขาจำมาจากทีวีหรอก
เอาจำหน่อยทีวี อันนี้เฮ้ยแค่ระดับจังหวัดเองกูขับผ่านมาหลายจังหวัดแล้ว
พูดไปงั้นแหละ
มีมีมีนักกีฬาในดวงใจไหม
กูเนี่ย นักกีฬาในดวงใจมีใครบ้าง
เป็นคุณอนุสุขแก้วครับน้องวิ่งสี่ร้อยเมตรแล้วก็น้องเอฟน้องเอฟพิชยะ น้องวิ่งสี่ร้อย
พิชยะสุนทรพวง
ใช่ใช่
คนที่เดินเข้าสนามนะ
ไม่เอา
สี่ร้อยถ้าเป็นต่างประเทศก็เป็นเวนเนเคิร์กน้องวิ่งสี่ร้อยครับแล้วก็ยูเซนโบลต์
เยอะละเยอะว่าว่าเยอะไปแล้วกูถามเยอะไปแล้ว เดี๋ยวพี่คิดว่าไหวใช่ไหมพวกผมสามคนเลยนะดูดูขาเพื่อนผมด้วยดูขาเพื่อนผมด้วยยาวต่อกันนี่ยาวขาพี่อีกนะ
คือ
เก็บปะ
ได้ไหว
ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหม
ที่ว่าระยะไหนระยะไหนว่า
ไหว
พี่ว่าระยะพี่อยากได้ระยะไหนคือแบบที่
มาเลย ให้เลือกเลย
เดี๋ยวผมวิ่งสามร้อยคนเดียวเลยรวบเดียว
คนเดียวแต่พวกผมสามนะ
คนเดียวนะพวก
ต่อให้สามเลย
พวกผมสามคน
อ่า
สามคน
ใช่
พวกผมคนละร้อยเลยนะ
มันต้องมีบททำโทษหน่อยผมว่า
ถ้าแพ้ใช่ไหม
แพ้ใช่ถ้าเกิดแพ้ทำโทษอะไรพี่อยาก
วิ่งต่ออีกห้ารอบ
วิ่งใช่หรือเปล่า อย่างช้าหรือเปล่า
เชี่ย คือให้กูเอาหน้าจุ่มขี้ยังง่ายกว่าอีก
วิ่งยังไงก็ได้ให้ถึงห้ารอบ
มึงเอาน้ำมันมวยมาเทใส่ไข่กูดีกว่าอย่างนั้นง่ายกว่า
เขาไม่ใส่สตั๊ดด้วย
เออ
ว่าจะให้ใส่สตั๊ด อย่าอย่าให้เขาใส่สตั๊ดเลยถ้าใส่สตั๊ดเราแพ้แน่
ไอ้เหี้ยแต่ว่า
มึงมั่นใจไหมห้ารอบ
ห้ารอบ
เราแพ้
ครึ่งรอบสนามกูกูไปตายตรงนู้นหรือเปล่าไม่รู้
เขาวอร์ม
เฮ้ยเราเราหน้าอยู่แล้วสามคนชัวร์ชัวร์ชัวร์เขาโม้เขาจำมาจากทีวีหรอก
น่าอีกแล้วไป ไปไปไปดูกันเลยไปดูเดี๋ยว
เมื่อกี้เขาประกาศอยู่ให้นักวิ่งวิ่งลู่ใน
ในบ้าอะไรเขาหมายถึงนู่นนอก
เออใช่เขาเขารู้ไงว่ากูจะมาถ่ายเส้นในเขาก็เลยเก็บเส้นในไว้กูถ่าย
สามห้าเอาสามกับห้า เอาสามกับห้า สามกับห้า
เห็นไหม ไอ้เส้นในสุดอะ
สามกับห้า
เส้นไหนเส้นในสุดหรือว่าตรงนั้น
เขาบอกว่าให้คนอื่นวิ่งรอบเขา
นี่สาม เอา
วิ่งลูกนักวิ่ง
เอาสี่กับหกก็ได้สี่กับหกสี่กับหก สี่กับหก
สี่สิบสิบแน่แต่นะ
เออสี่กับหกเนี่ยสี่กับหก ให้อยู่วิ่งไป
สี่เหรอ
ใช้วิธีการแบกมือนะ
เออตบหัวหน่อยตบหัวแล้วก็ไป
ไม่แบกมือเยี่ยช้าแม่ง
เดี๋ยวกูตบหัวมึงเอง
ยื่นมือด้วยนะเว้ย
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอบ๊อบมันวิ่งออกไปจากตรงนู้นปุ๊บแล้วก็ค่อยลัดไปจากนู้นนะ
วิ่งลงไอเอ็มบอกมันด้วยว่าวิ่งลงมารับได้
ไป เดี๋ยวไอ้กูกด
แล้วคนดูไม่งงเหรอยังไฟโผล่ได้ไงไอ้เหี้ยพอกูเริ่มถ่ายแล้วเพิ่งจะมา
ที่สี่ร้อยสี่ร้อย เนี่ยมันเราวอร์มไม่ถึงยืดวอร์ม
ใช่ใช่ใช่ยืดไม่ถึงมองไม่ถึง
ใช่ แต่ที่แม่งเขาของจริงไอ้เหี้ย
มึงอะวิ่งเลยมาถึง
มันแบบว่า ไม่จริงๆแบบว่าผมไม่ได้ไม่เออกูไม่ได้วอร์มมาไงก็เลยแบบจริงๆจริงๆก็ชนะแหละ เดี๋ยว
ยี่นิดเดียวนิดเดียว
ต่อ
นี่ขากูสั่น
นี่กูสาต่อให้พี่คนเดียวเลยว่าผมต้องสี่คนเห็นไหม ไออะไรแข็ง ไอสัตว์ตกใจ
แข็ง
เออบทลงโทษเมื่อกี้ผมว่าขอเปลี่ยนได้ไหมเอาเอาเป็นอะไรเดียว เอาเป็นอย่างอื่นได้ปะ
วิ่งรอบนึง
รอบเดียวเหรอ
แข่งกัน
ไปรอบเดียว
ง่ายไปมันง่ายไป
ใครแพ้ก็ตกลงกันเอง
เฮ้ย
มันง่ายไปอ่ะ
วิ่งอะไรวิ่งไหนวิ่งนี่เหรอ
วิ่งรอบ
จากนี้เออรอบ
กูรู้ผลเลยว่ากูอยู่คนหลังสุดแน่เลย
คนแพ้โดนอะไรโดนกิ้ง
ก็ตัดสินกันเองอีกรอบนึงสี่คน
นู่นเลย ม้วนหน้าม้วนหน้า เออม้วนหน้าพอไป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 
เอ้ยไม่ไม่ไอ้เหี้ย
รอบหน้ารอบเดียว
สรุปว่าจากลง
ม้วนหน้ารอบเดียว
หาคนแพ้คนเดียวหาคนแพ้คนเดียว
จากลงโทษ
หาคนแพ้หนึ่งคน
หาคนแพ้คนเดียวยอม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 
จากลงโทษสี่จากลงโทษสี่คนเหี้ยเป็นเหลือคนเดียวนี่นะ
ยอมยอมยอม
เอ้ยยอยอยอเดียวนะสี่ร้อย
อืม
เออ
ลงเขาวิ่งสี่ร้อยเป็นยังไงวะ
เอ้ยไม่ใช่ที่คุยกันไว้เลยด้วย
แต่ดีกว่าวิ่งห้ารอบนะ
เห็นคนดูเห็นเห็นคนทรมานแล้วมีความสุขเดี๋ยวเราจะให้พวกมันวิ่งกันสี่คนนั้นทุกคน แค่เข้าหลังสุดอ่ะเดี๋ยวให้อีกสามคนอ่ะตัดสินว่า แล้วคนที่แพ้จะโดนอะไรอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดู
ตัดตัดตัดโค้งสามนะ
ระวัง ไป ดันลูเลยดันลูเลย ดันเขาลูได้เลย ดูพบกันครับทุกคน
เข้าก่อนเลย
เฮ้ย โคตรเหนื่อย เฮ้ย ดูไอ้ไอ้ตัวที่เข้าก่อนมันบอกบอกกูว่าหมดแล้วไอ้สัตว์ วิ่งฉีกเพื่อนเลยเหี้ย
เหี้ยสี ถ้ากูไม่ลงสองร้อยห้าวิ่งก่อนนะ สีสี
เราไปกินหมูกระทะอย่างเก่าด้วย
ไปไปไปมึงไปโดนลงโทษไป
กูเข้าก่อนไอ้ยคว่ำก่อนนะเอ็ม โอเคไปไป ไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวนึง โอเคไปตัดไปดูบทลงโทษเลย
บทลงโทษของผู้แพ้เมื่อกี้เราจะให้โต๊ดของคุณม้วนหน้าตั้งแต่ฝั่งนู้น มาฝั่งนี้ ถือว่าเป็นการลงโทษโอเคไปดูกัน
ยังไงวะ
ม้วนหน้ามา ไป
ดูเหี้ยจากลงโทษสี่คนเป็นเหลือกูคนเดียวสุดท้ายกูโดนอยู่ดี
ยืนตรงนั้นยืนที่ข้างใน เอาสองคนสุดท้ายก็ได้ เฮ้ยไม่เอาเอาคนสุดท้ายแม่
ไม่เอา ทำอะไรกันด้วยไม่ได้
เอาไปดูเลย
ฮะ
เริ่มม้วนมา
มันยังไงสัตว์คนเยอะแยะ
เร็วม้วนเร็วเร็วไม่ถอดเสื้อก็บุญแล้ว ตีลังกามา เคยเรียนเออนั่นแหละ
เหี้ยคนเยอะแยะไอ้เหี้ยบ๊อบ
เร็วเร็วเร็ว มา
อุ้ยบ๊อบมึนไอ้เหี้ยมึน
มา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  เร็วเร็วเร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็ว เร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เร็วเร็วเร็วอีกเดียว อีกเดียว
เฮ้ยพี่ยูมันแกล้งผมอ่ะ
เร็วอีกทีเดียว เร็ววันไหน
เจ้าของช่องโดนเจ้าของช่อง
อะไรวะ สุดท้ายก็เป็นกูคนเดียวแหละ
เอา
ไม่มีใครโดนแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว บอกดังบอกปิดกล้องด้วยมึงอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jerome แจกกล้วยด้วยนะครับ ก็เวลา จะทำคลิปส้นตีนอะไรก็ มาดูกัน ไป